รอเพื่อนมารับครับเนี่ยก็รอนานมาสักพักหนึ่งป่านนี้ยังไม่มา หิวข้าวแล้วครับเนี่ยฮะเมื่อไหร่มันจะมาวะ ตอนนี้ สิบสองนาฬิกาห้าสิบหกนาทีเกือบจะบ่ายโมงแล้วรอมาสักพักหนึ่งแล้ว อ่ามันบอกว่าประมาณสัก ไม่เกินห้านาที <laughs> ตอนนี้ยังไม่เห็นมาเลย ไม่รู้มันไปอยู่ไหน เนี่ยครับเพื่อนๆครับ สถานีรถไฟ ชัตปาตีชิวาจี ที่เมืองมุมไบครับเมืองมุมไบหรือว่าเป็นนครเอกของรัฐมหาราชตะครับเพื่อนๆนะ Yo man, yo man. Uh, thank you, thank you.
How are you?
See, see you.
Yeah, see you. Of course, of course, yeah.
Uh, happy, yeah, yeah. Happy to see you, man.
Yeah, yeah, of course. Um, me too.
Maybe, yeah, maybe I waiting for you uh, a long time.
Sorry because I'm so late. That
I, I'm not sure that you, you will come. So,
why? <laughs>
uh, I don't know because I waiting for you for a long time, man.
Yeah, yeah.
<laughs> โอเค เนี่ยครับเพื่อนๆนะเพื่อน อ่าเพื่อนที่อินเดียครับอ่าพอดีผมเพิ่งลงมาที่สถานีรถไฟตรงนี้ฮะ อ่าแล้วก็ อ่าพอลงสถานีรถไฟแล้วก็มารอตรงสถานีรถไฟแล้วก็บอกเพื่อนเพื่อนก็เลยมารับเนี่ยฮะเพื่อน ชาวอินเดียครับก็
Hello.
อ่าโอเค อ่าทักทายแบบ say Hindi to fan Thailand <laughs>
<laughs> I'm saying Hindi. <laughs>
Uh, yeah, you can say, you can say something. You you come uh, alone? You come alone?
Yeah.
Where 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 friend? เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน
Not my friend is uh, waiting for um, uh, Gate of India.
Gate of India.
Yeah. You say na last time we we can go there.
Ah, okay. Yeah, yeah, yeah. I, yeah, I know, man. I know, I know.
That's why.
So, so now, uh, my bag is oversized.
Just okay. So let's uh, take uh, your bag and then uh, eat some food
<laughs> Ah, ah, yeah, sure.
and then walk. Uh,
แน่นอนเพราะว่าตอนนี้หิวข้าวมาก หิวข้าวมากเลย so hungry เลย เดี๋ยวเพื่อนจะพาไปกินข้าวกับเพื่อนๆนะ แล้วเราจะไปกินข้าว แต่วันนี้ก็ถือว่าโชคดีมาก ไปเดินไป uh, we can walk.
yeah, yeah.
อ่า
बता
อ่า
बोल रहे थे
thank you bye อ่า
हाँ.
เนี่ยฮะ เราจะเดินไปเอากระเป๋ากับเพื่อนๆเราเก็บกระเป๋าไว้ตรงนั้น ตอนนี้เพื่อนมารับแล้ว แล้วเพื่อนจะพาไปอ่ากินข้าว นะเพื่อนจะพาไปกินข้าว เสร็จแล้วเขาก็จะพาไปเที่ยวที่อินเดียเกต อินเดียเกตก็เป็นสัญลักษณ์ของเมืองมุมไบ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปไปกินตรงโน้น นี่ฮะ โอเค this my bag เอากระเป๋าก่อน You can help me. <laughs>
This this
No, this uh, heavy man.
no problem.
No, oh, you you strong man, you อ่าโอเค
<laughs>
โอเค บอกว่าบอกมันว่าให้มันเอาอันหนักเพราะว่ามันมันแข็งแรงกว่า โอเค let's go. มันแข็งแรงกว่า ก็เลยบอกให้มันอ่าพายกระเป๋าใบใหญ่
I can just walk to the platform and then
So I can uh, I can use GoPro.
yeah yeah close.
No problem. โอเคเนี่ยฮะเราเดินผ่านเข้ามาสถานีชัตรปาตีอ่าชัตรปาตี railway station เนี่ยฮะเนี่ยฮะเราเดินอยู่ที่สถานีรถไฟชัตรปาตีนะ
Yeah, Chhatrapati. It's a uh, short form C S T.
อ่า
Short form C uh, C S T, you know?
อ่าอ่า but but uh, the main gate is uh
Yes, yes, yes.
oh oh
This is the back side of gate.
oh back side back side of gate. โอเคเนี่ยฮะด้านด้านประตูใหญ่มันจะอยู่ฝั่งฝั่งโน้นครับเพื่อนๆนะประตูใหญ่ของสถานีรถไฟฉัตรฉัตรปาตีตรงนี้ฮะฉัตรปาตีมหาราช ซึ่งเป็นกษัตริย์ปกครองรัฐรัฐรัฐมหาราชสมัยก่อนนะท่านเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่มาก ก็คือกษัตริย์ฉัตรปาตีมหาราชนะฮะ Yo man, last night I yeah this uh, this train I I come from Agra. Yeah, it's good.
You
Indian uh, Indian train is good.
yeah, yeah.
Yeah.
Now, now it's so development.
Ah, yeah. So India is uh, พัฒนา
Modi's government, na that.
modern modern อ่าเนี่ยก็บอกว่า now India is modern แล้วใช่ไหม India modern แล้ว Your country go to the moon, so modern modern
Mo- Modern, nahi, I, I'm saying, I'm saying, I'm saying,
<laughs> อ่า
this is now, now Modi's government, na.
อ่า
That's a Modi, you know,
อ่า yeah yeah โอเค
India's government. That's why.
อ่า yeah yeah โอเค ตอนนี้ฮะบรรยากาศสถานีรถไฟครับ ก็จะประมาณนั้นเดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปด้านหน้าครับเพื่อนๆนะก็อ่าคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวไปเจอกันตรงด้านหน้าครับเพื่อนๆนะ ตรงนี้ครับเพื่อนๆครับบรรยากาศบริเวณด้านด้านในของสถานีรถไฟชัตรปาตีชิวจี มหาราช
You can you can you can say C S T, short form C S T.
อ่า อ่า อ่าที่เมืองมุมไบครับ ติดแอร์ครับเพื่อนๆฮะติดแอร์เย็นสบายด้วยฮะ Facility is ดีมาก good มากเนี่ยฮะสะอาดฮะ นี่ฮะจะติดด้านในตรงนี้จะติดแอร์มีร้านค้าด้วยครับ ชวาบช่องอดีออนทัวร์ครับตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟชัตรปาตีชิวจีมหาราช เมืองเอกของรัฐมหาราชก็คือเมืองบุมไบสมัยก่อนนี้เมืองนี้เขาจะเรียกว่าบอมเบย์ครับแต่ว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นมุมไบมาหลายปีแล้ว อ่าพอดีเพื่อนมามารับครับเนี่ยเพื่อนซาฮิน Yo man.
Hello man,
Say อ่า
how are you? <laughs>
yeah เพื่อนเขามารับอ่า speak Hindi.
Speaking Hindi?
<laughs> Say say Hindi, say Hindi.
Uh, say okay.
Say Hindi ทักทายไทยแฟน
Namaste.
อ่า
कैसे <laughs> Thailand?
อ่าโอเค โอเค บอก
Is not got in. Uh,
บอกให้มันคุยภาษาฮินดีให้ฟังหน่อย โอ้ นี่ amazing เนี่ยผมจะ turn กล้องไปให้เพื่อนดู ว้าว ว้าว
Come.
เนี่ยฮะ It's amazing, it's beautiful นะสวยมาก สวยมาก สวยมาก นี่คือสถานีรถไฟครับเพื่อนๆฮะ สถานีรถไฟชัตรปาตีชิวจีมหาราชแห่งเมืองมุมไบ มุมไบ เนี่ยฮะ เป็นอาคาร อ่าทรง colonial สมัย อ่าสมัยอังกฤษปกครองนะฮะเนี่ยตรงนี้ฮะเป็นอาคารอาคารเก่าแก่ฮะที่เขาอ่าสร้างยังเก็บไว้ตรงนี้ฮะเป็นอาคาร แบบวิกตอเรีย colonial สมัยอังกฤษปกครอง เนี่ยฮะโอ้ I love this I love this place. Hey, I love this place.
Really?
อ่า so much. โอเค อ่าเราจะ
What?
เราจะปิดกล้องตรงนี้ เราจะ close up ตรงนี้ ปิด ปิดกล้อง โอเค โอเค ก็ เราอยู่ที่สถสถานีรถไฟฉัตรปาตีชิวาจีมหาราช ที่เมืองมุมไบครับ แล้วก็เราจะมาปิดคลิปตรงนี้นะครับ ปิดปิดคลิปตรงนี้ไว้ก่อน แล้วไว้อ่าถ้าไงถ้าฝากไลค์ช่องอาดีก็ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก sub ช่องให้อาดีด้วย ก่อนจาก อาอาดีกับซาฮิวคงต้อง say goodbye ก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า see you next clip.
Yeah.
โอเค bye.
Bye bye.
Yeah.
Your